นี้จะมานำเสนอเรื่องสัญญาเช่าซื้อกับบุคคลเสมือนไร้ความสามารถนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินไม่ใช่ผู้ร้ายจอเงินต้องเดินเอียงคอก็มีความฝันวันวันที่ขนมห่อ5 บาทก็พอ10 บาทสองห่อล่อกันท้องตึงหนังในตายอน มีบ้านเป็นหลังคาแดงอยู่มานมนานก็คือสถานพยาบาลอาการสมองยังมีความสุขทุกวันกับการเมื่อมองเกาะรั้วยองยองลดรากายกองว่องไวโวกวนทางถนนล้นแคม แล้วมาวันหนึ่งถึงเวลาเย็นฉันไปเดินเล่นเกาะลูกกรงรั้ว เห็นรถยางแตกกับหญิงสาวขี้กลัวฉันยืนยิ้มที่ริมรั้วดูเธอเปลี่ยนล้อยางยางมันแตกเธอล้นเธอล้านพังเพอเตะน็อตตกท่อก็เหลือแต่ล้อเปลี่ยนล้อ
รู้จักปะ เฮ้ยลองกินดิ เป็นไง เอาแต่เราเอาไปกินที่บ้าน เออเก็บไปฝากเพื่อน ปะ ที่บ้านเราก็มีนะแบบเนี้ย อะไรก็ไม่งามอ่ะ สวยปะ ดูดิแต่แล้วมันเข้า สีสวยนะ สวยเหรอ ว้าว เหมือนซินเดอเรลล่าเลย ดูรถดิ พี่มึงว่าคันนี้สวยปะ
มาดูคันนี้ดีกว่าไม่ชอบสีชอบสี
เฮ้ยมึงซิตี้ด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะดูรถรุ่นอะไรดีคะ
มาดูรถยนต์
สนใจรุ่นอะไรดีคะ
มาดูล้อ
อันนี้ซิตี้ค่ะ อ๋อเราขายทั้งคันค่ะเราไม่ขายล้อค่ะ
ไม่แบ่งค่ะ
ไม่แบ่งขายค่ะแบ่งขายไม่ได้ค่ะ
แล้วพวงมาลัยอะคะขายไหมคะ
โอพวงมาลัยไม่ขายค่ะเราขายค่ะแต่เราขายทั้งคันเลยค่ะ
แม็กนี้ก็ไม่แบ่งขายหรอคะ
โอ้ไม่แบ่งมันแบ่งไม่ได้ค่ะ
อุ้ยมึงไม่ดีเลยเนาะร้านเนี้ย
คันนี้ก็สวยนะคะ วีออสค่ะรูปทรงสง่า สีดำค่ะ
นี่รถอะไรอะคะ
วีออสค่ะ
ไม่ใช่รถยนต์
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นรถเก๋งนะคะรถยนต์จะไปประเภทนู้นค่ะ
นี่ท่อนี่แต่งมาค่ะ
ค่ะ
ขายไหมคะอันนี้
ไม่ค่ะเราขายทั้งคันค่ะ
สติกเกอร์นี่ลองออกได้ไหม
อ๋อได้ค่ะตามใจลูกค้าค่ะ
ทะเบียนนี้เปลี่ยนได้ไหมไม่ชอบทะเบียนนี้
อ๋อเปลี่ยนได้ค่ะเดี๋ยวคุณขนส่งเราจะโทรเปลี่ยน
แต่เอาไปจังหวัดชัยนาทได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วเราขายเท่าไหร่
ค่ะ
เท่าไหร่
ถ้าดาวอยู่ที่150,000ค่ะ
ร้อนค่ะ ร้อนนะร้อนเข้าร่มหน่อย150,000 150,000นี่ลดได้ไหมคะ
ดาว150,000ค่ะ
ดาว150,000 นี่หมดนี่รถทั้งนั้นเลยป่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
คันนี้ก็รถเหรอรถมือสองอะค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาไหม งั้น
ลองไปดูคันนู้นก่อนก็ได้นะคะ
ตกลง
เนี่ยค่ะ ค่ะคันนี้สี่ประตูค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราฝั่งแล้ว
เท่าไหร่ ค่ะคันนี้ก็ดาวอยู่ที่80,000ลองเลือกดูก่อน
ส่งเอาไหม
เอา
ทำสัญญาเลยพี่
คันนี้
ตกลงเอาคันเนี้ยค่ะ
ค่ะ งั้น ค่ะงั้นเราทำสัญญากันคันนี้นะคะค่ะ
ซื้อรถแล้วแถมล้อแถมพวงมาลัยไหมคะเนี่ย
<laughs> มันมีให้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตรงนี้นั่งตรงไหน
ค่ะ
ขอบคุณนะ
น้ำ
สัญญาอะไรคะสัญญาใจหรือเปล่า สัญญาเช่าซื้อรถ เฮ้ยมีสัญญาด้วยอ่ะ ใช้ ATM ไม่ได้เหรอ
เออมันก็บัตร เราเอานี่ นี่ก็มีนี่ยังไงคะ
มันก็มี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะทำไมเป็นชื่อนี้อ่ะ ทำไมไม่เป็นชื่อเราอ่ะ
เราต้องเซ็นก่อน ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ไหนอ่ะท้อง
พาน้องซื้อรถมา
ไปซื้อที่ไหน มึงจะบ้าเหรือมึงไปซื้อกันมาได้ยังไง
ก็เขาขายให้อ่ะ
มึงมันเป็นคนบ้ามึงมันเป็นคนวิปจริตมึงจะซื้อได้ยังไง
ก็ซื้อได้ก็ซื้อมาแล้วไงเนี่ย
มึงจะบ้าหรือมึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงพาน้องมึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลย
ก็ไปซื้อมาแล้ว80,000
มึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะไปฟ้องศาล
ฟ้องฟ้องดิไม่ไป
ไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงตาแข้งตีนเดินไม่ใช่ผู้ร้ายจอเงินต้องเดินเอียงคอก็มีความฝันวันวันที่ขนมห่อ5 บาทก็พอ10 บาท2ห่อล่อกันท้องตึงหนังในตายอน มีบ้านเป็นหลังคาแดงอยู่มานมนานก็คือสถานพยาบาลอาการสมองยังมีความสุขทุกวันกับการเมื่อมองเกาะรั้วยองยองลดรากายกองว่องไวโวกวนพังถนนล้นแคม แล้วมาวันหนึ่งถึงเวลาเย็นฉันไปเดินเล่นเกาะลูกกรงรั้ว เห็นรถยางแตกกับหญิงสาวขี้กลัวฉันยืนยิ้มที่ริมรั้วดูเธอเปลี่ยนล้อยางยางมันแตกเธอล้นเธอลานพังเพอเตะน็อตตกทอก็เหลือแต่ล้อเปลี่ยนล้อขาดน็อตยึดแน่นจากความวิตกหวาดหวั่นกลายเป็นความแค้นเสียงตวาดแหวนเสียงดังแป้นแป้นแค้นที่มองหน้ายิ้มทำไมไอ้คนบ้า ฉันเป็นคนบ้าเพราะว่าสติไม่ดีไม่ใช่คนไม่ดีฉันมีสติไม่ดี ฉันเป็นคนบ้าไม่ใช่คนไม่ดีฉันสติไม่ดีฉันเป็นคนบ้า บ้ายังช่วยบอก